นี่ ครับ เนี่ย ไหลไหมครับตรงนี้ครับเป็นถ้ำ ผมสิบไปนะครับเพราะมันลื่น นะครับมันเป็นถ้ำลงไปตรงนี้นะครับ สีต้นไทรนะครับต้นต้นไทร นะครับ น้ำสิบไหลแห้งครับทุกปี สีไหลก็นี่ประมาณเท่าโตแต่สวยงามนะครับผมเป็นชั้นๆไปนะครับเป็นชั้นๆไป ครับเย็นๆครับมานั่งแช่น้ำเล่นมานั่งเล่นน้ำมาเฮ็ดตำหงปีนี้กันเล่นนะครับ ถือว่าในการนะครับผม สบายดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ครับผมสีผ้าครับหลังจากผมไปหาเห็ดมานะครับไปเฉลินเห็ดมานะครับกาซี ผ้าไปชมนะครับผมน้ำตกหรือน้ำตกรากไทร นะครับผม ที่อุทยานดงบังอีครับอยู่หลังอ่าที่ทำงาน นะครับ ของอ่าเจ้าหน้าที่นะครับผมไปเฮ้า ไปน้องแบม นะครับนี่กำลังเดินทางนะครับได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับเขาไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าอ่า น้ำไหลอยู่ครับแต่ไหลบ่ไหลนะครับต้องตกแบบ แห้งๆก็สีหามือครับสีไหลสวยงามนะครับผมไปเฮ้า นะครับเป็นน้ำตกในตำนานนะครับของวัยรุ่นเก้าสิบนะครับ วัยรุ่นเก้าสิบในข้อปศนี่ ต้องรู้จักกันครับน้ำตกนี้นะครับเป็น เป็นทีสำหรับเด็กหน่อยอ่ามานั่งเล่นกันนะครับผมสมัยนั้นนะครับผมแต่ยุคนี้กะ เด็กหน่อยสมัยนี้กะบ่ค่อยได้มาครับ เพราะไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับของเด็กวัยรุ่นยุคนี้นะครับ
เสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ไป โอ้เสียงน้ำดังเลยนะครับนี่ จากๆเลยนะครับ ไปเข้าไปไปไป เนี่ย
โอ้โหเสียงน้ำดังมาก
สีไหล เดี๋ยวรับหนึ่งนี้ได้ผมว่า นะครับ
โอ้โห
ขัว ไหลอยู่นะครับ
ว้า ว
ไหลอยู่นะครับพี่น้อง ระวังเด้อลื่นเด้อระวังลื่นเด้อ
ตานะคะตาแน่ไหม
นะครับระวังลื่นเด้อระวังลื่นเด้อ
สวยมาก
ครับ นี่ครับ
โอ
เป็นทานน้ำนะครับ
้
ทานน้ำนะเล่นนะครับเอาทำกั้นเหมือนปีก่อนนะ
สวยมาก
นี่นะครับ
ว้าว
น้ำเย็นๆเลย นะครับนี่ป้ายป้ายอยู่นี่ป้าย ไปดูที่ป้ายกันก่อนนะครับ
น้ำตกถ้ำไทร
น้ำตกถ้ำไทรหรือน้ำตกรากไทรไทรนั่นเองนะครับนี่ ครับ ฝนไหลจากจอก
มาพี่มาพี่
ถ้าฝนตกอีกสัก จึกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ติดการ ครับ จุดนี้ครับ นี่ มานั่งแช่น้ำเย็นๆได้นะตอน บ่ายๆนะครับ ไหลมา ไหลเลย นะครับผมมันสิไหลประมาณนี้อยู่ประมาณเกินอาทิตย์ครับก็สิเบิดแล้วเพราะว่า อ่า น้ำมาสิรถนะครับถ้าฝนตก หลายหลายมือติดต่อกันนะครับกะสี ไหล เป็นเส้นใหญ่นะครับผม นี่ครับก็ไหลมาจากข้างบนแล้วเนาะ
แมน
แล้วมาจากข้างบนนะครับข้างบนอาจจะเป็นน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับไหลจอกๆลงมานะครับ จากหน้าผานะครับข้างบนก็จะเป็น น้ำตกเหมือนกันเด้อ เราต้องเดินไปฝั่งนี้นะครับพวกเราคือไปสำรวจนะครับตอน ปีก่อนนะครับผม นี่ ตรงนี้นะปีก่อนนะครับเราโกยทรายนะครับใส่ถุงนะครับ แล้วมาปิดตรงนี้นะครับผม โอ้รู้เรื่องครับ เป็นอ่างน้ำครับอ่างน้ำทรายอย่างเฟี้ยว
หัวสัว
เนี่ย เดี๋ยวมันจะหายอีกแล้วครับแบมจะหายอีกแล้ว
<laughs>
นะครับ เป็นท่าน้ำใสๆครับเย็นๆจากภูเขานะครับ ธารน้ำใสๆนะครับ ไหลไปลงตรงรากไทรตรงฝั่งนู้นเด้อ ที่เขาบอกว่าเป็นรากไทรก็เพราะว่า มีต้นไทรอยู่ตัวนี้ครับ นี่ครับ มีต้นไทร นะครับ ก็ไปร่วมกันอยู่ตรงรากไทรนะครับก็เลยเอิ่นว่าน้ำตกถ้ำไทรเพราะว่ามันเป็นถ้ำลงไปนะครับผมถ้ามีต้นไทรนะครับผม อยู่ข้างๆนะครับ โอ้ดู สายน้ำครับสายน้ำ นะครับ นี่ นะครับ รอฝนตกอีกสัก ชุดหนึ่งนะครับผมผมว่า สวยงามนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ครับ เนี่ย ไหลนะครับตรงนี้ครับเป็นถ้ำ ผมสิบไปนะครับเพราะมันลื่น นะครับมันเป็นถ้ำลงไปตรงนี้นะครับ สีต้นไทรนะครับต้นต้นไทร นะครับ งามสิบได้ไหลแห้งครับทุกปี สีร้ายก็หนีประมาณเท่าโตแต่สวยงามนะครับผมเป็นชั้นๆไปนะครับเป็นชั้นๆไป ครับเย็นๆครับมานั่งแช่น้ำเล่นมานั่งเล่นน้ำมาเฮ็ดตำหงปีนี้กันเล่นนะครับ ถือว่าในการนะครับผม เอา นะครับผม ก็ฝากให้พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมจักหน่อยนึงนะครับพี่น้องผมเป็นกำลังใจผมมีคลิปต่อไปนะครับผมฝากไปด้วยนะครับน้ำตกลาไซ หรือน้ำตกท่าไทรนิคมคำสร้อย วนอุทยานดงบังอีจ้า แก้ว
กะมักถ่าย เนอะ